หนังสือของนางดาวเรืองนี่มันก็สนุกดีเหมือนกันนะพี่
อืมใช่ไหมล่ะ พี่เป็นคนซื้อให้นางดาวเรืองเองแหละสุดใจชอบเหรอ งั้นเดี๋ยวไว้คราวหน้านะพี่จะหาซื้อดีวีดีมาให้สุดใจดู สุดใจดูแล้วสุดใจต้องชอบแน่ๆเลย อืม แต่ เวลาพี่คล้อยดูอะนะ <laughs> ดูแล้วมันเศร้าอะ นางเอกแม่งตายทุกเรื่องเลย
พี่คล้อย พี่คล้อย
ฮะ
ฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพี่อะจ้ะ
เรื่องอะไรเหรอ
พี่รู้ไหม ทำไมฉันถึงอยากรีบแต่งงานกับพี่อะ
ทำไมอ่ะ
เพราะที่จริงแล้วอะฉัน เป็นลูคีเมียพี่
สุดใจ สุดใจเป็นลูคีเมียเหรอ โรคในนิยายเรื่อง Autumn in My Heart อะนะ โอ้สุดใจ โรคนี้เป็นแล้วมันต้องตายนี่สุดใจจะตายแล้วเหรอ
ยังพี่ ฉันอะจะมีชีวิตเหลืออีกแค่3 เดือน แล้วฉันอะอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ กับคนที่ฉัน รักมากที่สุด นั่นก็คือพี่นะพี่คล้อย
แต่ว่าสุดใจ สุดใจทำอย่างนี้กับพี่ได้ไงอ่ะ สุดใจมาหลอกให้พี่สลาเฮโยสุดใจ แล้วค่อยบอกเขาได้หลังกับพี่อย่างนี้นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
พี่คล้อย ฉันน่ะ ก็ไม่ได้อยากให้พี่เสียใจหรอกนะ แต่ฉันน่ะ อยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ก่อนตายให้มีความสุขมากที่สุดเท่านั้นเอง แล้วถ้าพี่อ่ะ ซาลังเฮโยฉันจริงๆอ่ะ ฉันจะขออะไรพี่สักอย่างได้ไหมจ๊ะ
ได้สุดใจ พี่ทำให้ก็ได้ ก็เราแต่งงานกันแล้วนี่ สุดใจอยากให้พี่ทำอะไร พี่ทำเพื่อสุดใจได้ทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างจริงๆนะจ๊ะ
อืม ชอบดู ผมจะชอบฟัง ชอบดูหนังเมื่อไหรผมจะตามใจ คุณชอบทาน ไม่ว่าร้านใด จะพาคุณไปชิมทุกร้านเลย โทรมาหาผมจะรีบไป แค่อยากให้คุณได้รับได้รู้ไม่ว่าเรื่องใดอะไรก็ตามที่คุณคิดฝันเหนื่อยไม่สำคัญจะทำให้มันเป็นจริง อยากให้คุณได้รับได้รู้ว่าในหัวใจต้องการให้คุณนั้นเป็นนายหญิง Everything ผมยินดีจะทำ ร้องเพลง ผมจะเล่นดนตรี หากคุณเหงาจะมีผมนั่งข้างๆ จากภูเขาทะเล หากคุณชอบเดินทาง จะพาคุณไปเที่ยวทุกที่เลย โทรมาหาผมจะรีบไป อยากให้คุณได้รับได้รู้ไม่ว่าเรื่องใดอะไรก็ตามที่คุณคิดฝันเหนื่อยไม่สำคัญจะทำให้มันเป็นจริง อยากให้คุณได้รับได้รู้ว่าในหัวใจต้องการให้คุณนั้นเป็นนายหญิง Everything ผมยินดีจะทำ นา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 เหนื่อยไม่สำคัญจะทำให้มันเป็นจริง นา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  Everything ผมยินดีจะทำ สุดใจอยากให้พี่ทำอะไรอีก สุดใจบอกพี่มาได้เลยนะ พี่ทำเพื่อสุดใจได้ทุกอย่าง
ก่อนฉันตายอ่ะ ฉันอยากเห็นพี่เป็นหางเครื่อง แล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งให้ฉันฟังสักครั้งได้ไหมจ๊ะ
สุดใจว่าไงนะ ลูกทุ่งเหรอ
มึงตายแน่
โอ๊ยแต่ว่าสุดใจ ลูกทุ่งมันไม่ใช่ตัวพี่เลยนะสุดใจ
แต่มันอาจจะเป็นจิตวิญญาณของพี่ก็ได้นะจ๊ะพี่คล้อย
ก็ได้ก็ได้สุดใจโอ้หยุดหยุดก่อนก็ได้พี่ทำให้ก็ได้ ถึงแม้ว่าพี่คิดว่า ลูกทุ่งมันจะไม่ใช่ตัวพี่ก็ตาม แต่พี่จะทำเพื่อสุดใจเอง มา เดี๋ยวสุดใจขี่หลังพี่มาเลยนะ ฮิฮะฮุฮิ
เส้นยึดด้วย ไปเลย
สุดใจ สุดใจ
ฮะ
ทำไมสุดใจตัวหนักจังเลยเนี่ย พี่อ่านในนิยายไอ้โรค นี้มันเป็นแล้วน้ำหนักมันลดไม่ใช่เหรอ อ๋อ
จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
ในนี้เลยเรื่อง All Time in My Heart ซะจริง เฮ้อไปค่ะพี่วัน ไม่ใช่พี่วันบิน ไม่พี่วันไปไหนไปไหน พี่วันบิน อย่าไปซ่อนยีดนะ ใจเสียหมดเลย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยจะได้เห็นลูกสาวกับลูกชายตัวดีของฉัน มันจะมาเต้นเป็นหางเครื่องครั้งแรกจ้า
ขอเสียงปรบมือให้มันทั้งคู่หน่อยแล้ว เราชาวนาอยู่กับควายพอแข่งกับไทยเราจะจูงควายเข้าบ้าน พออาบน้ำควายสำราญเราสนุกสนานเบิกบานร้องเพลงลำวง เราชาวนาอยู่สบายคุณทำเงินง่ายเราขี่แล้วควายลองส่ง ทั้งถูกทั้งกองของวงพระเอก ลำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้ใครอิจฉามันน่าหัวเราะ จะยอมพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องเขมรไล่ควายแปลกใจควายยังไม่อาทร เจอคนงอนคอนว่าคนว่าโง่เป็นควายยายไม่นึกอายคำอ่อน คนต่างเย็นใจไว้ก่อนโอ้แม่บางอ่อนเลิกงอนแล้วได้ขี่ควาย ครับ แม้ใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะยอมพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องเขมรไล่ควายแปลกใจควายยังไม่อาทร เจอคนงอนงอนว่าบนว่าโง่เป็นควายยายไม่นึกอายคำคอน ควรยังยั้งใจไว้ก่อนโอ้แม่บางอ่อนเลิกงอนแล้วได้ขี่ควาย
โอ๊ย เหนื่อย เหนื่อยที่สุด ไปค่ะพี่วันบิน ไปกินน้ำกับดาวเรือง
เออนี่สุดใจเมื่อกี้พี่เต้นเป็นยังไงบ้าง
พี่อะเต้นลูกทุ่งได้เท่ไม่แพ้เกาหลีเลยนะพี่
พี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ว่าการเต้นลูกทุ่งอ่ะมันก็สนุกไม่แพ้การเต้นเกาหลีเลย พี่ชักจะชอบลูกทุ่งมาหน่อยๆแล้วสิ
หนูก็ชอบ
อ๋อ
จริงเหรอจ๊ะที่พี่บอกว่าพี่อะเริ่มจะชอบลูกทุ่งแล้วอะจ๊ะ
แต่ว่าพี่อะนะ อยากจะมีโอกาส จะเต้นลูกทุ่งกับสุดใจสักครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันคงไม่มีโอกาสแล้วล่ะ
ก็เต้นสิจ๊ะ
สุดใจลุกขึ้นมาทำไมเดี๋ยวอาการก็กำเริบหรอก
คือ พลอยเอ้ย คือพวกเรามีความจริงจะบอกลูกสุดใจพร้อมนะจ๊ะ
พร้อมค่ะแม่
เราชาวนาอยู่กับควาย เราขี่และควายนอนบ้าน คือแม่จะบอกว่าหนูสุดใจอ่ะไม่ได้ป่วยลูกเต้นได้
นี่ทุกคนหลอกคล้อยเหรอ
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดเป็นไฟเราขี่และควายขึ้นบ้าน
โอ้ยหยุด ตลกเหรอฮะ
นี่ที่พี่คอยโกรธเนี่ยเพราะว่าพี่อยากฉันตายจริงใช่ไหม
พี่ขอคิดดูก่อนนะ ตามหลักนิยายเกาหลีแล้วเนี่ย พอถึงฉากนี้ พระเอกต้องโกรธนางเอกมากๆ แต่ว่าตอนนี้ ช่างนิยายเกาหลีมาแล้วสุดใจไม่ต้องตายใช่ไหมเราจะได้อยู่ด้วยกันแล้ว
อ่ะ อย่างนี้แล้วแสดงว่าเองก็จะยอมมาอยู่ในคณะลูกทุ่งของข้าแล้วใช่ไหมล่ะไอ้
คณะอะไรพ่อ
เอา ก็คณะยอดแพรวแก้วสมรไง
อ๋อ
โอ้โห
นี่ ข้านึกว่าแมวน้ำนะ
โอ้ ตั้งแต่มันเห็นพ่อกับแม่เล่นเล่นใหญ่มันเล่นใหญ่ไปกว่า
พ่อ แต่ว่าน่าจะดีใจนะพ่อนะที่ข้าเลือกลูกสะใภ้ไม่ผิดลูกชายลูกสาวของเราเนี่ยมันเลยหูตาสว่างนะพ่อ
เออ พ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวหนูมานะแป๊บเดียว
ไปทำอะไรของมันอีกอะไรของ
อะไร ไปไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ไหน หาย
พ่อจ๋าแม่จ๋า หนูมีแฟนใหม่แล้วนะ
มันก็หุ่นไล่กาตัวเดิมไม่ใช่หรือ
พ่อคะมันไม่ใช่หุ่นไล่กาค่ะแต่มันคือ พี่อ๋องสุวรรณต่างหากนะคะ พ่อหนูมีเสื้อด้วยเสื้อพี่อ๋องพ่อ
เออ
นี่
น้อง
สงสัยนะพ่อต้องรีบพานางดาวเรืองมันไปหาหมอแล้วล่ะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าหมองวดนี้ไม่หายต้องหมอผีแล้วล่ะพ่อ
ไล่มันออกไปสักทีนะผีร้ายผีร้ายไป
โอ้ยแม่ ก็เอางี้ดีกว่า ก่อนหาหมอผีเนี่ยคล้อยว่าตอนนี้พวกเราทุกคนนะมาเต้นกันให้มันเลยดีกว่า มา สุดใจ
บ้านที่ข้างโรงงานเราขี่รถควายร้องส่ง เราคิดถึงกลองของวงชักเพลงส่งรำวงแสนเพลิดเพลินใจ
แม้ใครอิจฉาไม่น่าหัวเราะ น้องพวกเรานี้ได้ ผมจึงเป็นร้องเขมรไล่ควายแต่ใจควายยังไม่อาทร เจอคุณลดทอนว่าคนว่าโง่เป็นควายยายไม่นึกอายพันพร ควรทำยักใจไว้ก่อน เลิกงอนแล้วได้ขี่ควาย สุดใจ พี่รักสุดใจนะ
เย้จบแล้ว